อือ โอ้
ป้าหนอ
ย เออมันเพิ่งเกิด เอา บ่ทันมาจักเทื่อคิดว่ามันบ่ออก มันเพิ่งเริ่มออกปลูปลูอยู่กอได้ก็ได้
สามหน่อ
ว่ามันจะหน่องามครับพี่น้อง สวยๆงามครับ สองกองเลย อ้าวมื้อนี้มันมันครับมันมัน ทำนี่แหละครับ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยโสยืนโฮยืนโฮ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้พายเรือมาเอาหน่อไม้จ้า
บ่ได้มาหาปลาได้นี่แมันบ่
บ่ได้มาหาปลาแต่ว่าน้ำก็เย็นดีค่ะ
โพดโพเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
พายเรือก็เป็น โอ้บ่ได้ธรรมดาตัวนี้
น้ำก็ไหลดีเนาะ
เออน้ำเย็นๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ ป่าหน่อไม้คือเก่า เอาไป เบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับว่าสิมานบ่
จ้า
ลุย
คือ มากับพ่อเลยพี่น้อง
ดอกใหญ่เนาะ
แมน
โอ้ยดอกใหญ่ว่ะ
<laughs> โน
เอา
สองโนบ่ได้นี่โนนี่
เบิ่งครับบรรยากาศ เข้ามาฮอดกระจัดเลยหน่อไม้ไร่คือเก่าเลยพี่น้อง เนาะ
แมน
งามคักเบิ่ง เอาจัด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  หน่อแรกแห้งหมัน มื้อนี้เฮามาป่าใหม่โซนใหม่เนาะ
แม่นจ้า
ข้ามเรือได้พี่น้องมื้อนี้
<laughs>
พายเรือข้ามเลยมื้อนี้ โอ้ยอลังการงานสร้าง
อืมเอาตื่นก่อนเนาะ
โอ้ยเจ้าตื่นโพดเนี่ย หน่อมันเป็นหน่อนั่งดินเนี่ย
เอาเสียมมันถือเยอะสะ นี่นอที่สองนี่
เอาครับ หน่อแรกแหกมันครับงามๆครับ
อืม อืมตำตอตึกตึก อืม ได้สำนี้ อืมนี่ก็แก่เลย โอ้ สวยๆจ้านอนางดิน
ลองโผล่เนาะ
อืม
แบบง่ายครับ เอาได้สบายเอาตรงนั้น
จ้า
ฮะพอดีงาม งามก็เอาที่ ได้มันหมด มันคือหมด
ได้ นี่ หน่อนางดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมโอเค สวยๆจ้า
โอ้เลิกว่ะ
อืม
สวย
อืมพี่น้องหน่อขาวๆเลย
สวยครับ
อืม แยะ หน่อขาวๆ อืม โตมัน อืม อืมขาวๆ
สวย
เห็นไหมสองหน่อ ดูปลายมันเป็น
มันเอาเนี้ยมันสุดเอื้อม สวยงาม
นี่ที่เอาบ่ อึ๊บ
สั่น
อืม อืมสามหน่อเรียงเดียวอยู่เนาะ
ลองกึ น้องบอกกระดอกบ่ได้ใช่บ่อยากเอาดอก
เอาโลด มันได้มาแล้ว อืม อืม จ้าสามหน่อสวยๆจ้า
อย่างสวย
ดิกินนะ
อืมสองหน่องามครับ งามสองหน่อเลย อืม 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 โอ้ สวยงาม เหมือนนี้เลย
จั่วหนึ่ง
สวยงามคือกัน อ๋อ กำลังแทงเลยป่านี่
อืม
ถือว่าผ่าน อืม อืม สองหน่อ
อีกหน่อหนึ่ง
เอา อีก สวยงามตัวนี้ก็ได้ เออ นี่ขุดแบบเหมาครับมื้อนี้ ถมไว้ อ๋อ มันนี่ซับบ่ค่อยถือกลายมันไหม ส่วนมากลายมันอยู่ฝั่งนั้นหมด เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หน่อที่เจ็ดเอาแล้ว
โอเคโน่แต่ว่ามันเพิ่งเกิดมันกำลังแข็ง
อืม ถ้ามันขึ้นคักๆนะขึ้นคักๆเนาะแบบหักไว้หักไว้หักไว้นะ
เออ โน่ใหญ่ๆ มันกันนี้อายุขาวงามอือ
เฮ้ย เฮ้ย นี่
อือ อือ บาดบาดเลย
อืม นี่ถึงแล้ว นี่ ได้แล้วจ้าเจ็ดหน่อพอดี
เออ
นี่มีแต่หน่อสวยๆเลยจ้า อืมหน่อขาว
ได้บ่ล่ะ
ๆได้
โอ้โห สุดยอด
เสียแต่ซับตื่นพอแล้ว
เออหมดเรื่องหรอก ผม โอ้สองโลพี่น้อง ล้างดินเลยเลย
เขาเอิ้นเฮ็ดยังวะนี่เอ้าปากแข็งหนุ่มขึ้นมาก็ออกเลย
โอเค
เฮ็ดเข็มป่าพี่น้อง
อือ โอ้
ป้าหน่อนี่โคตรใหญ่เลย
ย
อืม
โอ้ย
มีแต่หน่อขาวๆอวบ
นี่
ลึกๆนี่
ได้สำนีเลย
เนี่ย
เออ
อืม
ตัวนี้มันก็บอกอยากมันเพิ่งเกิด เอาของงามครับ
โอ้ยก็ต้องพูดไปทางนั้นเลิกอยู่ด้วย อืม
สวยครับ โอ้ยพี่น้อง เบิ่ง เพียบเลย หนึ่งสองนี่ อันนี้ก็แม่น สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดนอเฮ้ย เก้า
อ้อมก็
เฮ้ยสิบ สิบเอ็ด เอาไกลๆก่อนพี่น้อง
จ้า สอง สาม สี่
เกี่ยว ซับมันบาดเดียวรถ
ห้า
ออกแห้งทางแห้งใช่ครับ
หก เจ็ด โอ้ยหมุนหมดเลย แปด เก้า สิบ
นี่
เห็น
อืม
โอ้ยตัดตื่นโพด
เอา
ออกมาไม่นอน
เสียดนอ
พี่น้องน้องไม่ใหญ่ยาว
หน่อใหญ่ครับเนาะ
นอน
เอาครับ กอเดียว ลายครับเอาอันนี้ก็ งาม
จะหนอ หนอพอดีปั๊บปั๊บปั๊บ
กำลังขึ้น มันน่าเอาเลย
เอาลูก
แต่ว่าหน่อแบบนี้มันหวาน
ดูต้มจิ้มกะปิ ต้มจิ้มกะปิทำแล้ว โนคำละโน โอ้ยเอาตื้นแท้ เอออ่อน นี่
หมดเหี่ยวแล้วนี่
หมดไปไว้ เออ
กำลังโผล่มันอยู่ลึก มันอยู่ลึกเลยกะ ขุดไป ได้บ่อนั้นเขาก็ดิโอ้ยหลายเด้
โอ้ถือลูกมัน
โอเค เออ สวย ป่านี่ ยังบ่ทันมาจักเทื่อคิดว่ามันบ่ออก มันเพิ่งเริ่มออกปลูปลูอยู่กอได้ก็ได้
สามหน่อ
สองหน่อก็งาม กำลังขึ้นกำลังแทง
กำลังแทงมืออ้าวอ้อมคอเลย
เต็มหมดแล้วแล้วก็มา ผมว่ารถแล้วก็มาเอาใหม่ แม่นแม่นเอามันก็ได้ได้บ่ยาวนะเนาะ มันครับ
ไม่นะต้องเล่าถึงเลยเรื่องรายนะ
กำลังขึ้น สวย สุดยอดงาม โอ้ย
สามหน่อจ้ะพี่น้องกอเดียว มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ยัง
เลยพี่น้อง
ปาด
กอเดียวแบบสุกๆเลยจ้า
พี่ลูกพี่ล้ำมือมีแต่หน่อน้อยๆเนาะ
แม่
มีหน่อนี่ใหญ่กว่าหมู่นี่
อืม
โอ้ย
ทั้งนี้แห้งหลาย
ครับเต็มเลย สิบกว่าหน่อ เอานี่ก่อนเนาะ
เอาตัวไหนก็ได้มันอยู่กอเดียวกัน โอ้ตัวนั้นมันซ่อนแล้วเนี่ย
เอาบาทเดียวแล้วนะนี่ ถม เอาบาทเดียวแล้วนะนี่โอ้ อุ้ย
ถึงไม้ไผ่งัด
เออ ถม เออ
ก็หนานี่คุดเอาลึกๆเด้อเพราะมันอันนั้น
ขาวจั่วเลยเห็นบ่
นี่พอเอาได้หน่อยๆนะ
เออ
เพราะว่ามันเกิดก่อน
เออ ถม เอารถยัง
เอาก็จะว่าให้คุดเอาลึกๆก่อน อืม อืม จั่วจั่วนี่พี่น้อง
อืม อืม ถม
ว่าอย่าให้มันถึงหน่อยนะ
ถม ถม
กระเด็นเลยจะเป็นซับอันกันละ
เอายากตัวนี้
อืม
โอ้ย
พี่น้องแบบยั่วๆเลยจ้านี่
สิบกว่าหน่อ งามเนาะ
จ้า
ไซส์เดียวกันหมด นี่ก็หน่อน้อยๆ งามครับพี่น้องเอ้ย เอา เก็บไปสูงแล้วก็ไปใส่กระสอบบัดนี้
โอ้ยกระสอบมันหนักเอาเข้ามาบ่ได้
กอนั่นน่ะงวดหน้าจะมาเอา
แม่น
ลายค่ากอนั่นก็ได้ สิบกว่าหน่อมันน้อยเกินชมผลงานของมื้อนี้ครับ สองกองใหญ่ สนุกปอกพี่น้องเลยวันนี้ <laughs> แต่ว่ามันจะหน่องามครับพี่น้อง สวยๆงามครับ อ้าวมื้อนี้มันมันครับมันมัน ทำนี่แหละครับ
เอออ่อนค่ะอ่อน
งามเนาะ
หน่อขุดในดินได้ตัวนี้นะ
เฮ้ยน้องนั้นน้องนั่งดิน
อืม
น้องนั่งดินแล้วมันแสบ ขาวจั๊วหวาน